สวัสดีครับ พี่โอ๋นิติเทพคุณคำโอเคนิติเทพครับ คลิปนี้ได้เวลาแล้วที่เราจะคุยกันแบบรีวิวถึงหนังเรื่อง Fast เก้า Fast and Furious เก้า นะครับ หรือว่าเร็วแรงทะลุนรกภาค เก้า เดี๋ยวขอเลื่อนกล้องไปนิดนึง มันใกล้เกินไปเดี๋ยวจะเห็นสิวนะครับ ก็หลังจากที่รอมาตั้งแต่ปีที่แล้ว หนังว่าจะฉายตั้งแต่ประมาณเดือนเมษาปีที่แล้ว แล้วก็เกิดเหตุการณ์โควิด สิบเก้า อาละวาดทั่วโลกจนหนังต้องเลื่อนออกไปเรื่อยๆ และในที่สุดหนังก็ได้ฉายเป็นครั้งแรกที่ประเทศจีนและอีกประมาณ หกเจ็ด ประเทศนะครับทำรายได้เบื้องต้นในขณะที่อยู่แค่ไม่กี่ประเทศนั้นไปเกือบ สามร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ แล้วก็มาเข้าฉายที่สหรัฐอเมริกาไปเดือนพฤษภาคมทำรายได้ไปอีกร้อยกว่าล้านเกือบ สองร้อย ล้าน รวมแล้วเป็น ห้าร้อย ล้าน กว่าจะได้มาฉายประเทศไทย ซึ่งประเทศไทยโรงหนังเปิดวันที่ หนึ่ง ตุลาคม และหนังก็ได้เพิ่งจะเข้าฉายนะครับ วันวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม คือวันที่ทำคลิปนี้แหละ กินเวลาไปแล้วประมาณครึ่งปีที่ชาวโลกเขาได้ดูแล้วเราเพิ่งจะได้ดูนะครับ หนังทำเงินไปแล้ว เจ็ดร้อย กว่าล้านเหรียญสหรัฐทั่วโลกและเป็นหนังอันดับหนึ่ง ในฐานะภาพยนตร์ที่ไม่ใช่หนังจีน เรื่องที่เป็นอันดับหนึ่งทำรายได้สูงสุดนับตั้งแต่ยุคโควิด ก็คือนับตั้งแต่ปลายปี สองพันสิบเก้า เป็นต้นมา ไม่มีหนังเรื่องใดเลยยกเว้นหนังจีนที่ทำรายได้เกินภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ ก็ Fast เก้า ภาคนี้กำกับโดยจัสตินลินคนเดิมจากภาค สาม สี่ ห้า หก เขาเริ่มทำตั้งแต่โตเกียวดริฟต์มาจนถึงภาค หก แล้วภาค เจ็ด ก็เปลี่ยนไปเป็น จัสติน เออ <laughs> เปลี่ยนเป็นเจมส์วานนะครับ แล้วก็ภาคที่ แปด เป็น F. Gary Gray แล้วภาค เก้า สิบ สิบเอ็ด เขาก็กลับมาทำอีก ภาคนี้ได้คะแนน เอ่อเรื่องรายได้เนี่ยได้เพียงแค่ เจ็ดร้อย นี่ถือว่าไม่ขี้เหร่เพราะว่าอยู่ในยุคโควิด แล้วก็เป็นหนังฮอลลีวูดที่ทำรายได้สูงสุดของโลกณขณะนี้ด้วย คาดว่ากว่าจะโดนทำลายสถิติน่าจะเป็น Spider-Man พี่โอเดานะ พี่โอเชียร์ Spider-Man No Way Home น่าจะทำลายสถิติได้นะครับ แต่ก็ไม่แน่เหมือนกันเรื่องนี้อาจจะเป็นอันดับหนึ่งประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ไม่ใช่หนังจีนก็เป็นไปได้ ตอนนี้ ก่อนหน้าที่ จะถึงปีที่แล้วเขาก็มีรายงานว่า Fast เก้า ได้มาถ่ายทำในประเทศไทยนะครับ นี่คือฉากที่ถ่ายทำในประเทศไทย ตอนนั้นใครๆเขาก็อยากจะไปเยี่ยมชมไปหาดาราคนโปรดกัน แต่ว่าทางค่ายหนังก็ยืนยันว่าไม่มีดารามา เพราะภาพที่เห็นเนี่ยเป็นภาพในระยะไกลทั้งนั้นเลย ใช้นักแสดงที่เป็นสตันท์นะครับ แล้วก็ที่เป็นตัวแสดงแทนที่เป็นนักแข่งรถนักขี่รถผาดโผนจริงๆมาแสดง แบบถ้าถ่ายระยะไกลอย่างเงี้ยดาราไม่ต้องมาก็ได้ ก็มีระยะใกล้ๆเท่านั้นอย่างที่เห็นฉาก close up อันนั้นเขาก็ถ่ายในสตูดิโอที่อเมริกาได้ จัสตินลินยังฝากถึงประชาชนชาวไทยให้ มาดูหนังเรื่องนี้ด้วยนะครับ หนังเข้าฉายวันที่ ยี่สิบเอ็ด พร้อมกันทั้ง พร้อมกันกับทั้งเรื่องดูน แล้วก็เรื่อง Jungle Cruise มินามาตะ หนังเล็กไม่นับ ก็คาดว่าจะต้องแบ่งโรงกันอย่างมโหฬาร แล้วก็ยังมีเจมส์บอนด์ค้างอยู่ในโรง ยังมีชางชีค้างอยู่ในโรงด้วย ก็เลยทำให้ น่าหวั่นวิตกว่าประเทศไทย Fast อาจจะทำเงินได้ไม่เท่าไหร่ แล้ว M-Pass ก็คงจะต้องเพิ่มเงิน ยี่สิบ บาทด้วยเช่นเดียวกับหนังใหญ่เรื่องอื่นๆตั้งแต่ Black Widow ชางชีเป็นต้นมานะครับ คลิปนี้พี่โอจะพูดถึงความรู้สึก ของหนังเรื่องนี้การที่ได้ชม พี่โอไปชมรอบสื่อวันที่ สิบเก้า ที่เมเจอร์รัชโยธินนะครับ ต้องขอขอบคุณ ค่าย ยู ไอ พี ด้วยที่มอบเสื้อตัวนี้มอบสร้อยเส้นนี้ให้มานะครับก็ส่วนโปสเตอร์นี้ก็ได้รับความเอื้อเฟื้อจากทางโรงเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ เรื่องนี้ ได้คะแนนจากนักวิจารณ์เพียงแค่ ห้าสิบห้า ห้าสิบแปด เต็มร้อย ประชาชนในเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ได้เพียงแค่ ห้าจุดสอง เต็ม สิบ เท่านั้นจากคนที่มาลงคะแนนแล้วเป็นแสนๆคน ทำไมถึงได้น้อยขนาดนั้น ทั้งๆที่พี่โอดูแล้วพี่โอก็ไม่รู้สึกว่าหนังมันแย่หนังมันขี้เหร่ขนาดไหน แล้วพี่โอก็เห็นว่ามันก็คงยัง ทำความพอใจให้กับคนที่รักหนังบันเทิงได้เช่นเดิม ก็คลิปนี้พี่โอก็เลยจะขอสปอยเล็กน้อยว่าทำไมคนถึงไม่ชอบเรื่องนี้กัน ทีนี้เราพูดถึงเรื่องที่เราชอบพูดถึงเรื่องที่พี่โอชอบและใครๆชอบก่อนนะครับ ก็คือเรื่องนี้ แอคชั่นจัดเต็มมากความยาว สอง ชั่วโมงครึ่งโดยประมาณเป็นทั้งแอคชั่นเป็นทั้ง adventure คือผจญภัย เป็นทั้งไซไฟ ตอนนี้ <laughs> Fast เป็นหนังไซไฟแล้วนะ เป็น เป็นทั้งหนังอาชญากรรม เป็น เป็นหลายอย่าง แล้วก็ พี่โออยากจะบอกว่ามันมีความเป็นครอบครัวสูงด้วยในเรื่องนี้ในเรทของหนังได้เพียงแค่ พี จี นะครับ ไม่ถึงเรท อาร์ หมายความว่าเด็กๆ อายุประมาณ สิบสาม ปีขึ้นไปเนี่ยเข้าไปดูเองได้เลย โดยที่ไม่ต้องกลัวว่ามันจะมีภาพที่โหดร้ายทารุณ หรือว่ามันจะมีข้อคิดที่ไม่ดี ไม่มียาเสพติด ไม่มีคำหยาบคาย แล้วก็ไม่มี เลือด ตกยางออก ให้เห็นเห็นชัดๆจะมีแต่เพียงความสนุกสนานเท่านั้น แล้วก็ความโอเวอร์เกินจริงเท่านั้นนะครับ แต่ว่าเด็กๆก็เข้าใจได้ง่าย พ่อแม่สามารถปล่อยผู้ปกครองให้ไปดูได้เลย ปล่อยลูกหลานสิ <laughs> ลูกหลาน ลูกหลานก็ปล่อยผู้ปกครองให้ไปดูได้เลยเช่นกันนะครับ ภาคนี้เราจะเห็นตัวละครเก่าๆกลับมา บอกว่าแอคชั่นมันจัดเต็มมาก ใครปวดฉี่บ่อยนะครับ ต้องเข้าห้องน้ำห้องท่าให้พร้อมซะก่อน เราค่อยเข้าไปดูเรื่องนี้ ตอนนี้ข้าวโพดกับน้ำเขายังห้ามกิน แต่ให้กินหน้าโรง คนก็กินหน้าโรง อัดน้ำเต็มแก้วจน จนไปทนไม่ไหวในเรื่อง แล้วก็จะพลาดจุดสำคัญไป แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าพี่โอจะบอกให้ฟังว่าเรื่องนี้ถึงจะไปได้ยินใครสปอยมา มันก็ไม่น่า ไม่น่าตื่นเต้นตกใจเท่าเรื่อง No Time to Die อันนี้สปอยไม่ได้เลย แต่อันนี้ ค่ายหนังไม่ได้บอกว่าห้ามสปอยครับ เพราะ นี่ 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 เป็นสิ่งที่ควรจะเป็นความลับในหนัง แต่เปิดเผยไปแล้วตั้งแต่ตัวอย่าง นี่เป็นจุดที่ทำให้คนไม่พอใจ คนไม่พอใจหนึ่งก็คือ Fast เนี่ยไม่ใช่หนังแข่งรถมาตั้งแต่ภาคสามแล้ว ไล่หลังตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเนี่ย Fast ขยายขอบเขตใหญ่ไปเรื่อยๆ ซึ่งอันนี้เนี่ยคนที่ชอบหนังแข่งรถเขาไม่ชอบ เขาบอกว่าเขาอยากมาดูหนังแข่งรถไม่อยากได้มาดูหนังแอคชั่น แต่ถ้าไม่ทำอย่างนี้ ขอบเขตของหนังไม่กว้างใหญ่ขึ้น รายได้ของหนังก็จะไม่พัฒนาขึ้น เขาทำเพื่อรายได้ แล้วก็ทำเพื่อความบันเทิงให้กับกลุ่มคนที่หลากหลายขึ้น ได้แฟนๆที่มีฐานแฟนที่กว้างใหญ่มากขึ้น Fast ก็เลยกลายเป็นหนังแอคชั่นไม่ใช่หนังแข่งรถอีกต่อไปนะครับ อันนี้เราในฐานะคนที่ดูหนังเพื่อความบันเทิงเนี้ยเราก็เข้าใจเขาว่าถ้ายังคงเป็นหนังแข่งรถอยู่ประชาชนทั่วไปอย่างเราอย่างพี่โอเองก็ไม่ได้ดูหนังแข่งรถ พี่โอก็คงไม่ชอบไม่ดู ก็หนังแข่งรถที่ชอบอย่างเรื่อง Rush ที่คริสเฮมเวิร์ธพระเอกทอเล่น เรื่องนั้นก็ไม่ใช่ว่าจะทำเงินได้มาก อันนั้นเป็นหนังขนาดเป็นหนังที่ชอบนะ ยังทำเงินได้ไม่ได้มาก แล้วถ้าอย่าง Fast เนี่ย เรื่องมันออกจะแบบว่าสเปะสปะเละเทะอันอย่างที่บางคนเขาว่านะ มันยิ่งไม่ไม่ยิ่งจะแย่ไปกันใหญ่ละครับ พี่โอชอบ Rush กับ Driven หนังก็ยังทำเงินแค่ระดับประมาณปริ่มปริ่มร้อยล้านเท่านั้นเอง หรือหรือไม่ก็ต่ำกว่านั้น ถ้า Fast ไม่เปลี่ยนไม่พัฒนามาเป็นหนังแอคชั่นใหญ่โตขนาดทุกวันนี้ ก็คงทำรายได้ไม่ถึงพันล้านอย่างภาคเจ็ดภาคแปดนะครับ แต่ภาคนี้ไม่ถึงแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าโควิด แค่นี้อันดับหนึ่งของโลกก็ดีแล้ว และสองหนังสปอยทุกอย่างมาหมดแล้ว นี่ สิ่งนี้ก็ไม่ควรจะให้เห็น สิ่งนี้ก็ไม่ควรจะให้เห็น นี่ ปกติแล้วหนังใหญ่หนังแอคชั่นระดับนี้เขาจะโฆษณาหนังที่ตื่นเต้นพอสมควรพองาม แล้วเขาก็จะเก็บอะไรที่ใหญ่ๆโตๆสุดๆ ไว้ในหนังไม่เอาออกมาเผยให้คนดู เรื่องนี้ก็เลยไม่มีปัญหาเลยว่าจะฉายที่จีนก่อน ฉายที่ไหนก่อน เพราะว่าเขาไม่กลัวสปอยครับเขาบอกแล้วว่าเขาไม่กลัวสปอยเขาถึงฉายจีนก่อน ตั้งสองเดือน ฉายจีนก่อนประเทศส่วนใหญ่ตั้งสองเดือน ไม่กลัวสปอยไม่กลัวของเถื่อน เพราะเขาบอกว่าหนังใหญ่ระดับนี้คนอยากดูในโรงหนังคนก็มาดูหนังอยู่แล้ว หรือสปอยไปก็ไม่เป็นผล เพราะว่าเห็นแล้วจากตัวอย่าง เห็นแล้วว่ามีฮานส์มา เห็นแล้วว่ามีมีอามา เห็นแล้วว่าใช้รถใหญ่ขนาดไหน เห็นแล้วว่าพังพินาศขนาดไหน ใช้แม่เหล็ก ใช้จรวด มีฉากที่จะต้องออกนอกโลก คือ สิ่งต่างๆเหล่านี้คนรู้หมดแล้ว เพราะฉะนั้นคนไปเก็บเอาบรรยากาศเก็บความตื่นเต้นเท่านั้นในโรงหนัง คนจะยินดีตีตั๋วหนังไปดูอยู่แล้ว ตีตั๋วเข้าไปดูหนังอยู่แล้ว คนไม่กลัวสปอย ค่ายหนังเรื่องนี้ไม่กลัวสปอยนะครับ แต่คนที่เห็นว่าหนังใหญ่ควรจะเก็บอะไรไว้ในหนัง ก็ผิดหวังเป็นธรรมดา คาดว่าจะเจออะไรที่ใหญ่กว่านี้ คาดว่าจะเจออะไรที่มันมากกว่านอกโลก คาดว่าจะเจอใครที่มากกว่าฮาน หรือคาดว่าจะเจอไบรอัน ก็เลยให้คะแนนหนังเรื่องนี้ต่ำ แต่ความสนุก ความที่จัดเต็มความที่หนังให้เรามาเนี่ย มันเยอะ มันเยอะมาก เยอะ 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 เยอะจนเลอะเทอะไปหมดเลยครับ เยอะจนประติดประต่อไม่ทัน เยอะจน เยอะจนตามไม่ทัน เยอะ เยอะจนไม่รู้จะรวบรวมมันมาไว้ยังไง เรียบเรียงไว้ยังไง คือแค่ฟาสภาค แปด ภาค ภาค เก้า ภาคเดียวนี้ก็น่าจะสามารถแตกเป็นซีรีส์ได้อีก ห้า เรื่องเลยด้วยซ้ำ หนังมันมีอะไรเด็ดๆ มีอะไรที่ซ่อนอยู่เยอะมากนะครับ นอกจากเรื่องออกนอกโลก นอกจากเรื่องใช้แม่เหล็กจริงๆแล้ว แต่ละอย่างแต่ละอย่างเนี่ยสามารถเอามาใช้ได้เต็มเรื่องไปเลย เป็นเรื่อง เรื่อง เรื่องของมัน ภาคนี้ภาคแม่เหล็ก ภาคนี้ภาคนอกโลก ภาคนี้ คือ Fast เนี่ยโอเวอร์มาตั้งแต่ฮอปชอที่สู้กับมนุษย์กลายพันธุ์แล้ว ต่อไปถ้า Fast จะเป็นหนังผี หรือจะเป็นหนังมนุษย์ต่างดาว ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอีกต่อไปแล้วนะครับ อาจจะเจอในภาค สิบ ภาค สิบเอ็ด นั่นก็คือบอกว่าสิ่งที่ไม่ชอบ สิ่งที่ไม่ชอบอีกอย่างหนึ่ง อันนี้ส่วนตัวของพี่โอเอง คือเนื่องจากความซับซ้อน อย่างเพิ่งจะเปิดเผยวัยเด็กของเจคอบกับดอมนะครับ แปด ภาคผ่านไปก็เพิ่งจะเปิดเผย ทำไมไม่เปิดเผยก่อนหน้านี้ แล้วการใช้ดาราเด็กมาแสดงแทนเนี่ย โดยที่หน้าตาไม่ได้เหมือนกันเลย มันก็ไม่ถูกใจจริงๆ แล้ววินดีเซลก็เป็นนักพากย์ เขาสามารถให้ดาคือหน้าตาเด็กไม่เหมือนอยู่แล้ว พากย์เสียงให้เหมือนก็ยังดี ก็ไม่ทำ แล้วความสัมพันธ์ของตัวละครเนี่ย เขาเน้นเรื่องครอบครัว แต่เรื่องนี้มันมีบางจุดบางตอนที่เขาพลาดไปรั่วไปในหนัง ตรงนี้พี่โอไม่สปอยแล้ว แต่ก็จะเห็นว่าคนดูน่าจะไม่พอใจความรู้สึกในตอนนั้น ความผูกพันความสัมพันธ์ของตัวละคร บางฉากบางตอนมันเป็นไปอย่างไม่มีเหตุผลนะครับ อย่างเช่นพี่น้องทิ้งกันได้ยังไง ในหนังมีหลายจุด ซึ่งมันนอกเหนือจากคำที่อธิบายในหนัง คือคำอธิบายที่มีในหนังมันไม่พอกับความรู้สึกของเรา นั่นก็คือเป็นเหตุให้คนกดคะแนนลงไป แต่สำหรับพี่โอแล้ว พี่โอมีความรู้สึกทั้งหมดที่เล่ามาให้ฟัง แต่สิ่งที่พี่โอได้รับเรื่องนี้คือความบันเทิงครับ ตลอด สองชั่วโมงครึ่งพี่โอบันเทิงมาก บางทีมันแอคชั่น คือหนังมันมีความเป็นตลก comedy ด้วย แต่พี่โอก็ไม่ได้ขำกับฉากตลกเท่าไหร่ อย่างเช่นคำว่า เอ่อ เห็นรถติดจรวดเนี่ย แล้วบอกว่าพังพินาศ อันนั้นพี่โอไม่ ไม่ได้ขำนะ พี่โอขำฉากแอคชั่นที่มันโอเวอร์ แล้วบอกว่า โอ้โห มันทำขนาดนี้เลยเหรอ ขนาดนี้เลยเหรอ อะไรอย่างเงี้ยเราเราอุทานในใจไม่ได้อุทานเสียงดัง คนอื่นๆออกนอกโรงมาถามเขาเขาก็มีความรู้สึกขนาดนี้เหมือนกันว่าโอ้โหมันเยอะจริงหรือไม่ก็ มันทำได้ไง มันคิดได้ไงมันเล่นได้ยังไง อันนี้ต้องไปดูเองรับรองว่าก็เหมือนเราดูหนังตลกอ่ะเรารู้อะไรหมดแล้วแต่เราก็ไปดูเพื่อความบันเทิงก็คิดซะว่ามันเป็นอย่างนั้นก็แล้วกันครับไม่ต้องห่วงเรื่องสปอยใดๆเลยสิ่งที่เรารู้อยู่แล้วเราดูซ้ำในหนังมันก็บันเทิงมันสนุก พี่โอชอบ พี่โอให้เรื่องนี้ แปดเต็มสิบครับ ไม่สนใจว่าใครจะว่ายังไงใครจะให้ห้าให้สี่หรือต่ำกว่านี้พี่โอก็เห็นว่า เขาทำขนาดนี้ลงทุนขนาดนี้วางแผนดีขนาดนี้ใส่อะไรอะไรมาให้คนดูขนาดนี้ยี่สิบบาท M Plus ไม่แพงเลย ครับหรือว่าถ้าเป็นถ้าเป็นถ้าไม่ได้ใช้ M Plus ก็แพงหน่อยนะครับก็พบกันในคลิปอื่นๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนดู Fast ด้วยความสนุกนะครับแล้วก็พี่โอต้องขอโทษที่ต้องสปอยอะไรไปหลายอย่างแต่ อย่างที่บอกก็คือสปอยไปก็ไม่เป็นผลเรายังดูหนังได้สนุกจริงๆครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ